วันนี้มาใส่เบ็ดบ่อล้างกลางนาครับผม ครับ ดูเหมือนจะมีลุ้นแล้วครับ ดูนะครับ คันย่วมย่วมย่วมเลยครับ หรือปลาอะไรไม่รู้ครับ อู้ ตอดยุบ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 เลยนะครับ เห็นไหมครับ หมายบ่อล้างกลางนาครับผม โอ้ ดูคันเบ็ดสิครับ รูปปลาอะไรครับ ยังไม่เห็นตัวเลย ไหนดูดิ ปลาอะไรครับ อุ้ย แน่นเกินครับ ปลาอะไรเนาะ โอ้โห ดุกครับผม ปลาดุกครับ โอ้โห หมายบ่อล้างกลางนาดุกมาแล้วครับ ปลาดุกครับผม อุ้ย ตัวยังใหญ่ครับ อุ้ย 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 ลื่น ลื่น ครับ หมานๆ ครับผม บ่อล้างกลางนา ตัวยังใหญ่เลยครับ สีเหลืองหอยเชียว โอ้โห ติดจมูกครับผม หมานๆ ครับผม หมายบ่อล้างกลางนาครับผม วันนี้ วันพฤหัสครับผม วันพฤหัสเดือน 9 23 24 นี่แหละ หมานๆ ครับ โอ้โห ปลาดุกตัวอย่างเหลืองเลยครับ สวยๆ ครับ ครับ ตัวเหลืองๆ ครับ โอ้โห หมาน หมานๆ ยามเย็นครับผม หมานจริงๆ ครับ ดูเหมือนปลาจะติดอีกแล้วนะครับเนี่ย ทางก็ไปยากๆ ครับ บ่อล้างกลางนาครับผม ยังไงครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว คันที่สอง นี่ครับ โอ้ย ปลาอะไรมาลุ้นกันครับผม เงียบแล้ว ดูดิ นั่น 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 โอ้โห มาอีกแล้วครับ ยุงก็มาครับ ครับ เห็นไหมครับนะ นู่น ดึงเชือกไปแล้ว โอ้ย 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 ปลาดุกมาอีกแล้วครับ โอ้โห ดุกโหดครับ ดุกโหด ปลาดุกโหดครับผม โอ้ย ตัวนี้ออกดำๆ ครับผม ปลาดุกสีดำครับผม โอ้ย หมานอีกแล้วครับ ติดหูดังอีกแล้วครับผม บ่อล้างกลางนานี่สุดยอดเลยครับ หมานๆ ครับ